ครับวันนี้เราจะมาพูดถึง Kamen Rider Next Fight Accel Form ที่ปรากฏตัวในหนัง The Movie ยี่สิบ ปีของ Kamen Rider Faiz นะครับ ที่เข้าฉายอยู่ในประเทศไทยตอนนี้นี่เอง แต่ณวันที่คลิปลงไม่รู้ว่า เอ่อหนังออกจากโรงหรือยังนะครับ เรามาดูดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ส่วนหัวนะครับผมก็ยังเหมือนกับหัวของไฟหรือว่า Next Fight นั่นเองนะ แต่ว่าจะเปลี่ยนส่วนของดวงตานะครับ เหมือนเป็นการ หมุนกลับหรือ reverse นะครับทำให้ดวงตาเป็นสีแดงนะ ของร่าง Accel นะครับสำหรับ Next Fight นะ อ่าดวงตาสีแดงครับผม เขาสีแดง หัวสีดำนะครับ แล้วก็มีสีเงินแซมมานะปากสีเงินครับ จุดตรงกลางหัวเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองนะ อ่าเหมือนที่ผมบอกครับ เหมือนเป็นการหมุนของร่างเดิมนะ เป็นการ reverse นะครับของ เอ่อ ไฟ Next Fight นะครับผมอืมเพราะว่า มันจากส่วนด้านบนลงมาส่วนด้านล่างที่ตานั่นเองนะ น่าจะดูกันออกนะครับผม มากันที่ส่วนของ เกราะช่วงตัวกันบ้างนะครับ เกราะช่วงตัวเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของไฟนะ และมันจะหมุนนะครับ หมุนเพื่อเปิด วงจรด้านในนะ ก็จะอิงมาจาก Accel Form ของไฟปกตินะ แต่นี่เป็น Accel Form ของ Next Fight นะครับผม อ่า ก็จะลักษณะเหมือนกับ Next Fight เลยนะครับ แต่จะเป็นการหมุนแล้วก็เปิดวงจรด้านในให้เห็นนะครับผม เพื่อเพิ่มความเร็วนั่นเอง อ่า เส้นสัญลักษณ์เป็นสีแดงครับผม แล้วก็มีสีเงินแล้วก็มีวงจรด้านในนะ อ่า ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับผม แล้วก็มีสีเงินแซมมา และตรงเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ของ Kamen Rider Faiz เนี่ยก็จะเป็นสีรุ้งนะครับ ถ้าอยู่ในโหมดของ Accel Form นะ อ่า ส่วนของเกราะไหล่เนี่ยก็เหมือนเดิมครับผม ดำสลับกับสีเงินนะ แล้วก็จะเส้นเนี่ยจะเป็นสีออกรุ้งๆนะครับ เพื่อให้ดูแบบ speeder ขึ้นนะ หลังจาก ยี่สิบ ปีผ่านมานะครับผม อ่ะ ช่วงของ เอ่อปกคอเสื้อเนี่ยก็จะเป็นสีเงินสีดำสลับกันไปเส้นสีรุ้งผ่านตัวทั้งร่างกายเลยนะครับ อ่ะ มากันจนถึงเกราะแขนกันบ้าง เกราะแขนเนี่ยก็จะเป็นสีเงินนะครับผม แขนดำนะ แล้วก็เส้นสีรุ้งพาดผ่านทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ลงมาอาจจะมีเกาะแขน ประกบทั้งสองข้างนะครับผม แล้วก็มีแซมสีดำสีเทา แล้วก็มีเส้นสีรุ้งนะ อ่า ลงมาจนถึงมือ มือเป็นสีดำนะ เกราะบนหลังมือก็จะเป็นสีดำนั่นเอง แล้วก็มีเส้นพาดผ่านลงมาถึงหลังมือเลยนะครับ อ่ะ มากันที่ส่วนของเข็มขัดกันบ้าง เข็มขัดก็จะเป็น ไม่แน่ใจนะว่าชื่อ Next Fight Driver หรือเปล่านะครับ ถ้าพูดผิดขออภัยนะ อ่ะก็จะเป็นตัวเข็มขัดครับผม แล้วก็มี phone เป็นสมาร์ทโฟนแล้วนะ หลังจากผ่านมา ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ดูทันสมัยขึ้นนะ โอเค ตอนนี้ก็ไม่ต้องดึงชิปอะไรแล้วนะครับ แค่กดตรงสไลด์ผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ อ่า สัมผัสที่หน้าจอได้เลยนะ เส้นก็จะลงผ่านมามีสีเงินแซมนะครับผม ส่วนชุดตัวเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะ อ่า แล้วก็มีเส้นสีรุ้งพาดผ่านจาก มันก็ออกมาจากเข็มขัดนั่นแหละครับ แต่ว่ามันก็พาดผ่านไปทั้งตัวนะ สายเข็มขัดมีสีแดง สีเงิน สีดำนะครับ ดูเส้นใหญ่ขึ้นบึกบึนขึ้นนะครับผม อ่า มากันที่ส่วนของต้นขากันบ้างนะครับ ต้นขาเนี่ยก็จะมีสีเงินนะครับผม ช่วงขานะ แล้วก็เกราะเนี่ย เกราะสีเงินตัดสลับกับสีดำ ขาด้านบนก็จะมีสีดำแซมลงมานะครับ เป็นลวดลายอะไรก็ว่าไปครับ เส้นสีรุ้งนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะ ลงมาจนถึงส่วนของเข่ากันบ้าง คือเกราะเนี่ยลงมายาวเลยนะครับ ลงมาจนถึงเข่าเลยนะ แล้วก็มี เอ่อ layer ของเกราะเข่าขึ้นมาอีกทีนะครับ เป็นสีเงินนะ แล้วก็มีเส้นสีรุ้งนะครับผม พาดผ่านลงมาทั่วเกราะเลยนะ ก็เป็น Photon Blood นั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเขาเรียกอะไรนะครับ หรือว่ายังเรียก Photon Blood ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม เส้น Photon Blood นั่นเอง ในไฟร่างแรกนะครับ อืม อ่า ก็จะเป็นเส้นนะครับ สีรุ้งพาดผ่าน ส่วนขาก็จะเป็นสีดำนะครับผม อ่ะ ลงมาถึงเกราะช่วงของต้นขา ไม่ใช่ต้นขาสีน่องดิ เออ หน้าแข้งนั่นแหละ เออ ก็เป็นสีเงินนะครับผม แล้วก็มีเส้นสีรุ้งนะ แล้วก็มีตัดสลับกับสีดำนะผมที่หน้าแข้งนั่นเอง ลงมากันจนถึงเกราะเท้านะครับ เกราะเท้าเนี่ยก็จะเป็นสีเงินนะ แล้วก็มีสีดำนะครับ รองเท้านะครับผม แล้วก็เส้น อ่า Photon Blood เหมือนเดิม สีรุ้งนั่นเอง ไปทั่วตัวร่างกายเป็นเอกลักษณ์ของไฟอยู่แล้วนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะ ครับ โดยรวมเนี่ยคือก็เป็นร่างความเร็วนะครับผม หลังจากผ่านมา ยี่สิบ ปีนะ ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าไม่ต้องใช้นาฬิกา ไม่ต้องถอดชิปอะไรให้มันยุ่งยากอีกต่อไปนะ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ หลังจากได้ร่าง Next Fight นี่มานะ ผ่านมา ยี่สิบ ปีนั่นเอง โอเคนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ แต่ก็เห็นตัวอย่างอะไรผ่านๆมาแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ดีเลยนะครับร่างนี้ อืม ดีไซน์ก็ดูบึกบึนดีนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบ อ่า Kamen Rider Next Fight นะครับ Accel Form ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ไรเดอร์คนต่อไปจะเป็นใครนั้นรอติดตามได้เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ